สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับเครื่องผลิตออกซิเจนจากแบรนด์ Canta รุ่น VE3N เครื่องมีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายสะดวก และมีดีไซน์ที่ทันสมัยค่ะ Canta VE3N สามารถปรับอัตราการไหลได้ตั้งแต่ 1.5 ถึง 3 ลิตรต่อนาทีค่ะ หน้าจอดิจิทัลแสดงผลอย่างชัดเจน เสียงเงียบไม่รบกวนขณะพักผ่อน และสัญญาณเตือนเมื่อเครื่องทำงานผิดปกติค่ะ อุปกรณ์ประกอบการใช้งานนะคะ กระบอกน้ำทำความชื้น สายออกซิเจน tube สายออกซิเจนแคนนูล่า และสุดท้ายชุดพ่นยาค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้งานนะคะ อันดับแรกนำน้ำกลั่นทางการแพทย์หรือ Sterile Water นำมาเติมลงในกระบอกทำความชื้นค่ะ โดยให้ระดับน้ำนะคะ อยู่ระหว่างเส้น max กับ min ค่ะ หลังจากนั้นนำกระบอกทำความชื้นนะคะ มาสวมไว้บนตัวเครื่องผลิตออกซิเจนค่ะ ต่อไปนะคะ จะนำสายออกซิเจน tube มาต่อกับด้านบนของกระบอกทำความชื้น ส่วนปลายสายอีกด้านนะคะ จะนำมาต่อกับช่องออกซิเจน outlet บนตัวเครื่องค่ะ ถัดมานะคะนำสายออกซิเจนแคนนูล่านำมาต่อเข้ากับด้านข้างของกระบอกทำความชื้นค่ะ ส่วนปลายสายอีกข้างนะคะ สามารถนำมาต่อเข้ากับผู้ใช้งานได้เลยค่ะ หลังจากต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเปิดเครื่องและปรับอัตราการไหลตามที่แพทย์แนะนำได้เลยค่ะในส่วนของฟังก์ชันพ่นยานะคะ อันดับแรกให้นำยาเติมลงในกระเป๋ายาค่ะ จากนั้นนะคะนำหน้ากากพ่นยาสวมเข้ากับด้านบนของกระเป๋ายาค่ะ นำสายออกซิเจน tube ต่อเข้ากับด้านล่างของกระเป๋ายา จากนั้นเปิดช่องสำหรับพ่นยาที่ตัวเครื่องผลิตออกซิเจนค่ะ นำปลายสายอีกด้านสวมเข้ากับช่องพ่นยา เท่านี้ก็สามารถใช้งานฟังก์ชันพ่นยาได้แล้วค่ะ ในส่วนของการดูแลรักษาเครื่องผลิตออกซิเจน โดยเครื่องผลิตออกซิเจนรุ่นนี้นะคะ จะมีไส้กรองอากาศ 2 ชั้นอยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง เมื่อเปิดฝาออกมาจะพบกับไส้กรองแบบหยาบ ไส้กรองแบบหยาบสามารถล้างทำความสะอาดได้ เมื่อล้างเสร็จแล้วผึ่งลมให้แห้ง และสามารถนำเก็บมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นไส้กรองแบบละเอียด ตัวนี้จะไม่สามารถล้างทำความสะอาดได้ แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ 6 เดือนค่ะ